อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับนะคะ การเรียนออนไลน์กับคุณครูโรสิตาสาลีค่ะ หรือจะเรียกว่าคุณครูอาซีรอก็ได้นะคะ นักเรียนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาคุณครูสักเท่าไหร่นะคะ เพราะปีนี้เราเพิ่งพบกันครั้งแรก และก็เป็นพบกันกันครั้งแรกด้วยการผ่านหน้าจอมือถือนะคะ ค่ะ ปีนี้นะคะคุณครูก็ได้รับอามานานะคะ ให้มาสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในห้องของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสามนะคะ ก็มีอะไรก็ปรึกษาติดต่อครูได้นะคะ ในรายวิชานี้นะคะ คุณครูก็ประจำอยู่ จริงๆแล้วคุณครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ สอนทั้งมัธยมและประถมนะคะ ค่ะมีปัญหาอะไรก็ไปติดต่อครูได้นะคะ ที่ห้องคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะอยู่แผนกประถมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อินชาอัลลอฮ์นะคะ เราอาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้ช่วยกันดูอาด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ก็คือการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นนั่นเองนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะก็คือวัยรุ่นและการเปลี่ยนแปลงนะคะ วัยรุ่นและการเปลี่ยนแปลงตอนนี้เราเป็นวัยรุ่นหรือยังลองลองตอบตัวเองซิว่าตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นหรือยัง อ่ะก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาการคุณครูมีคำถามชวนคิดนะคะ นักเรียนคิดว่าตนเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วนะคะ ตั้งแต่เด็กๆมาจนถึงตอนนี้นะคะอ่ะอย่าบอกว่าเป็นน้ำหนักนะคะ น้ำหนักก็มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้กับทุกช่วงวัยนะคะ ค่ะ การเปลี่ยนแปลงก็มีหลายรูปแบบนะคะ เปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย เปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์นะคะ รวมไปถึงเปลี่ยนแปลงทางด้านสติปัญญานะคะ นี่ก็คือบ่งบอกว่าเราก็คือเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้ว เรามาดูกันสิคะว่า วัยรุ่นและการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ วัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นแปลว่าการเจริญเติบโตนะคะ ไปสู่วุฒิภาวะ ดังนั้นนะคะ วัยรุ่นจึงเป็นวัยที่นับจากการมีวุฒิภาวะทางเพศ คือสามารถมีบุตรได้แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ถือว่าเป็นวัยรุ่นอยู่ในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็ อายุก็ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปีนะคะ ก็แสดงว่าเราเป็นวัยรุ่นเต็มตัวแล้วนะคะ ค่ะ วัยรุ่นรุ่นแรกนะคะ ก็เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนะคะ ทุกระบบเลยนะคะ โดยจะอยู่ในช่วง สิบถึงสิบสาม ปี แสดงว่าตอนนี้เราประมาณ สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เอ้ย สิบสาม สิบสี่ ปี ใช่ไหมคะ แสดงว่าตอนนี้เราเป็นวัยรุ่นรุ่นแรกใช่ไหมคะ อ่ะ เด็กวัยนี้มักจะหมกมุ่นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย เห็นไหมคะ เด็ก สิบ ปีถึง สิบสาม ปีเนี่ย ประมาณม ป สี่ ป ห้า ป หก เนี่ย ร่างกายของเราจะมีการพัฒนาจะมีการเจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเลย ถ้าผู้หญิงก็ณตอนนั้นก็น่าจะ เพิ่งมีประจำเดือนทำให้ร่างกายของเราเนี่ย ใหญ่ขึ้นแขนขาสะโพกหน้าอกก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะในช่วงอายุวัยรุ่นรุ่นแรก วัยรุ่นแรกนะคะ ค่ะต่อมานะคะวัยรุ่นตอนกลางนะคะเป็นช่วงวัยรุ่นนะคะจะยอมรับสภาพร่างกายที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นวัยรุ่น เป็นหนุ่มสาวกันแล้วนะคะซึ่งอยู่ในช่วงอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปีนะคะเด็กวัยนี้นะคะจะเริ่มมีความคิดที่ลึกซึ้งแล้วนะคะจึงหันมา หาเอกลักษณ์ของตนเองนะคะเพื่อที่จะเป็นตัวของตัวเองหาจุดยืนนะคะผู้หญิงก็จะรักสวยรักงามนะคะเพื่อที่จะให้ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เห็นจุดเด่นความเป็นตัวเองของเรานะคะที่แสดงออกมา สิบสี่ สิบห้า สิบหก ปีนี้เป็นวัยรุ่นตอนกลางแล้วนะคะแสดงว่าเราอยู่ในช่วงไหนกันบ้างคะตอนนี้ ใครอายุ สิบแปด ปีแล้วยังอยู่ในช่วงตอนกลางบ้างอ่ะอันนี้อย่าโกหกอายุตัวเองนะคะ อ่ะต่อมารุ่นสุดท้ายเลยนะคะวัยรุ่นตอนปลายนะคะจะอยู่ในช่วงอายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปีนะคะเป็นช่วงวัยของการฝึกอาชีพนะคะรวมทั้งตัดสินใจที่จะเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตนเองและในอนาคตนะคะมีความผูกพัน กับเพื่อนต่างเพศแล้วอ่าใช่ไหมคะตอนนี้อ่า ตอนนี้เราสิบสี่ปีหรือว่าตอนนี้เราก็มีความผูกพันกับเพื่อนต่างเพศแล้วยังไม่ถึงเวลานะคะหน้าที่ของเราตอนนี้คือเรียนหนังสือนะคะ สภาพทางร่างกายก็เติบ เติบโตเต็มที่แล้วนะคะและบรรลุนิติภาวะทางกฎหมายแล้วนะคะ จริงๆแล้วบรรลุนิติภาวะตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะคะ ช่วงนี้เราก็กำลังหาว่าเราชอบอะไร นะคะในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปีเนี่ยสิบเจ็ด ปีก็ประมาณม ห้าเราก็กำลังวางแผนอนาคตเรื่องอาชีพที่เราชอบนะคะ โอเคค่ะวัยรุ่นนะคะแบ่งสรุปสิคะวัยรุ่นแบ่งออกเป็นสามช่วงนะคะมีวัยรุ่นวัยรุ่นรุ่นแรกแล้วก็มีวัยรุ่นตอน กลางแล้วก็วัยรุ่นปลายนะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนสรุปออกมาเป็น mind map นะคะแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะสามข้อสามหัวข้อเลยนะคะนักเรียนคิดว่าตนเองมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะที่เกิดขึ้นนะคะเป็นคำถามที่คุณคุณคุณครูตั้งคำถามไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ให้นักเรียนให้นักเรียนนะคะ ทำ mind map ตั้งหัวข้อเลยว่าวัยรุ่นและการเปลี่ยนแปลงนะคะข้อที่สองนะคะนักเรียนรู้สึกอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เวลานักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนักเรียนรู้สึกอย่างไรนักเรียนบอกความรู้สึกมานะคะ สามนะคะนักเรียนมีการเตรียมความพร้อมที่จะรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างไรนะคะเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วและเรามีการรับมืออย่างไร รับมืออย่างไรต่ออารมณ์ของเรานะคะ รับมืออย่างไรต่อการเติบโตของเรานะคะ การเจริญเติบโตของร่างกาย จากที่เราผอม และเรากินเยอะเนี่ย เราจะทำยังไงให้เราไม่อ้วนเนี่ย นี่ก็คือการรับมือเป็นวิธีการอย่างหนึ่งนะคะ เราจะทำยังไงให้ อารมณ์ของเราเนี่ยมัน ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่รุนแรงนะคะ เราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือการแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้คุณครูคิดว่านักเรียนก็น่าจะได้รับความรู้นะคะในเรื่องวัยรุ่นและการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ มันเป็นเกี่ยวกับตัวเรานะคะ เราสามารถ ก็คือเราสามารถรับรู้ได้ว่าเราเปลี่ยนแปลงยังไงไปนะคะ ค่ะ ยังไงช่วงนี้ก็ดูแลรักษารักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ ยิ่งตอนนี้นะคะ ฝนฟ้าอากาศก็ไม่ค่อยดี สถานการณ์โควิดอีกนะคะ ก็อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านปลอดภัยที่สุดนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมทำงานส่งครูด้วยนะคะ เป็นคะแนนนะคะ ครูเก็บคะแนนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ ค่ะวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์